สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันเช่นเคยนะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้มาเจอกับน้องบีนคลิปยาว YouTube กันอีกแล้ว จะมา review รถรุ่นอะไรให้ฟัง เตรียมตัวรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ ก่อนชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องบินเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้น้องบินจะมา review อีโคคาร์ที่มีในร้านของเราตอนนี้เลยจ้า มาเริ่มที่คันแรกของเราเลยนะจ๊ะ เก๋งเล็ก 5 ประตูของเรา มาในสีม่วงนะจ๊ะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันจะเป็นสีม่วง ม่วงดำอะค่ะ โอเค คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้น เป็นปี 19 ไมล์แค่หลักหมื่นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเบาๆเพียงเดือนละ 5,000 เท่านั้นจ้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในคันนี้กันนิดนึงนะจ๊ะ คันนี้จะมาพร้อมคิ้วกันสาดให้ด้วยนะจ๊ะ ฝนตกไม่ต้องกลัวน้ำกระเด็นเข้าตัวรถเลยจ้า คันนี้จะมาในส่วนของเบาะผ้านะจ๊ะ ลายตารางเลย สวยมาก ไม่มีรอยขาด รอยขุยหรือว่าเป็นหลุดลุ่ยเลยอะค่ะ ตะเข็บยังดีอยู่มากๆเลย พวงมาลัยจะมาแบบ 3 ก้านนะจ๊ะ เป็นพวงมาลัยธรรมดาจ้ะ มาในพร้อมระบบเกียร์ออโต้กันนะจ๊ะ คอนโทรลด้านหน้าก็คือไม่มีรอยแตกเลยจ้า สภาพยังดีมากๆเลย โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของคันที่ 2 กันค่ะ คันที่ 2 ของเราจะเป็นนิสสันมาร์ชเช่นกันจ้า แต่คันนี้จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้จะเป็นรถปี 2019 เช่นกันจ้า ราคา 289,000 บาท ราคาเท่ากันเลยนะจ๊ะ ไมล์หลักหมื่นเช่นกันจ้าสำหรับคันนี้นะจ๊ะ มาดูในส่วนของด้านหน้าก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่ามีโลโก้นิสสันอยู่ตรงนี้จ้า ไฟนะคะ ตายังใสแจ๋วเป็นสาวน้อยตาใสนะจ๊ะ โอเค เก๋ง 5 ประตูอีกรุ่นหนึ่งนะจ๊ะ เป็นมิตซูบิชิมิราจของเรานั่นเองจะเป็นสีแดงไวน์ของเรานะจ๊ะ สวยมากเลยนะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้น หมื่นต้นๆเท่านั้นจ้า ราคาเพียง 269,000 บาท โอ้ย ผ่อน 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆมาก ประหยัดน้ำมันด้วย ผ่อนสบายกระเป๋าด้วย ใครชอบต้องรีบมาจัดเลยจ้า เดี๋ยวดูในส่วนของด้านในคันนี้กันนิดนึงค่ะ คันนี้ก็มีคิ้วกันสาดมาให้เช่นกันนะจ๊ะ ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวฝนสาดจ้า ไม่เข้าในตัวห้องโดยสารแน่นอน มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของเรานะจ๊ะ สามารถรับสายได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เช่นกันจ้าดูในส่วนของเลขไมล์กันหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าโม้เป็นไมล์แท้นะคะ 18,000 เท่านั้นจ้า คอนโทรลด้านหน้าก็คือยังสวยเอี่ยมอยู่เลย หน้าจอก็ทัชสกรีนนะจ๊ะ มาพร้อมระบบเกียร์ออโต้ค่ะ เบาะผ้านะคะ ยังสวยไม่มีหลุดลุ่ย ไม่มีรอยขาดนะคะ สามารถใช้งานได้ดีจ้า โอเค เดี๋ยวดูในส่วนของคันต่อไปกันจ้า สำหรับสาวก 4 ประตูอยากได้ 4 ประตูเราก็มีให้เช่นกันจ้าเป็น Mitsubishi Attrage ของเรานะคะ มีให้เลือกทั้งสีดำและสีขาวกันเลย สีดำจะเป็นปี 2018 จ้ะ สีขาวจะเป็นปี 2019 นะจ๊ะ ราคาจะอยู่ที่ 279,000 บาทจ้า คันนี้ไมล์หลักหมื่นเช่นกัน เป็นปี 18 ไมล์หลักหมื่นได้ไปคือคุ้มผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตูนะคะ คือนั่งสบายไม่มีอึดอัดกันเลยค่ะ ขนาดจะใหญ่กว่าเก๋ง 5 ประตูมานิดนึงนะคะ แต่ว่าภายในคือกว้างขวางมาก เดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในกันนิดนึงค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะจ๊ะนี่จ้า อันนี้จะมีกล้องให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับเจ้าคันนี้ นี่กระจกตรงนี้ก็คือแปลงมานะจ๊ะ โอเค พวงมาลัยก็มาแบบมัลติฟังก์ชันเหมือนกันจ้า ระบบเกียร์ออโต้เช่นกันเป็นเบาะผ้าเหมือนกันจ้ะ คันนี้ก็คือแบบให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ สามารถนั่งได้นะคะ 3 ท่านคือนั่งได้ไม่มีอึดอัดเช่นกันจ้า สำหรับเจ้าแอททาร์คันสีขาวของเราคันนี้จ้ะ ราคาจะอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นเป็นปี 19 นะจ๊ะ ไมล์หลักหมื่นเช่นกันจ้ะ 30,000 กว่าๆเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสีขาวถูกโฉลกกับสีขาวต้องจัดคันนี้เลยค่ะ ได้ไปคือคุ้มสุดๆเลยนะคะ รถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรดรถดีรถสวยรถมีคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนจ้ะรับประกันไมล์แท้ให้ทุกคันด้วยนะจ๊ะอ้าว หรือใครที่ถูกโฉลกกับสีแดงเราก็มีให้เลือกเช่นกันจ้าเป็นนิสสันอเมร่าของเรานั่นเองจ้าคันนี้จะเป็นปี 2019 ราคาเพียง 309,000 บาทเท่านั้นจ้า แต่ว่าจะไม่ได้แดงจ๋ามากนะจ๊ะสวยมากค่ะนี่ขับไปไหนก็คือเด่นมากจ้า โอเคหรือว่าจะเป็นนิสสันอเมร่าสีดำเราก็มีให้เช่นกันจ้าสำหรับสีดำคันนี้เราจะแต่งล้อ CE 28 มาให้ด้วยนะจ๊ะเป็นล้อสีทองของเรานั่นเองจ้ารถสวยมากนะจ๊ะของเราเสรีไทยคือรถคัดเกรดมาให้เพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะแล้วจ้า สำหรับเจ้าคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นจ้าไม่แค่ 40,000 กว่าๆเท่านั้นจ้ะได้ไปคือคุ้มนะคะอ๋อเราต้องแจ้งนิดนึงนะคะ เสรีไทยของเรานะคะยางเราจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยค่ะเป็นยางใหม่แกะกล่องนะคะรับประกันเลยค่ะว่าไม่มีปัญหาด้านการใช้งานดอกยังเต็มยังแน่นทุกดอกนะจ๊ะ โอเคหรือว่าใครจะเป็นสาวกโตโยต้านะจ๊ะก็คันนี้เลย ยาริสเก๋งเล็ก5ประตูเครื่องยนต์ 1.2 ของเรานะจ๊ะเป็นปี 2020 จ้า ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าๆเท่านั้นนะจ๊ะราคาจะอยู่ที่ 398,000 บาทจ้า คันนี้เลขไมล์ก็ 300,000 นิดๆไม่เยอะเลยสำหรับใครที่เป็นสาวกโตโยต้าห้ามพลาดเลยนะคะได้ไปคือคุ้มสุดๆเห็นได้เลยว่า ดวงไฟของเราก็คือยังใสแจ๋วนะจ๊ะแต่งข้างหน้าก็คือคาดโครเมียมมาให้เล็กน้อยตรงนี้ตัดกับสีขาวสีดำโลโก้โตโยต้าจะเห็นได้เด่นชัดเลยจ้า หรือว่า จะเป็นยาริสเอทีฟเราก็มีให้เลือกเช่นกันจ้าเป็นสีแดงคันนี้เลย เป็นเก๋ง 5 ประตูนะจ๊ะยาริสเอทีฟของเราคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ 398,000 บาทจ้ารถไม่แดงไม่มีแรงขับกันไปเลยนะจ๊ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องบินได้เลยค่ะที่เบอร์ 0931321903 จ้าหรือว่าจะคอมเมนต์มาในข้อความก็ได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องบินจะขอตัวลาไปก่อนค่ะ แต่ก่อนจะไปขอแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงนะจ๊ะ จองเดือนนี้จองเป็นแค่ 999 บาท ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 3 ครั้งหรือ 30,000 กิโลค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นสุดพิเศษ 2.279 เท่านั้นนะจ๊ะ ช่วยผ่อนยาวๆอีก 5 เดือนกันไปเลย หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรมาหาน้องบีนนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์ที่แจ้งไปก็ได้จ้ะหรือว่าจะคอมเมนต์มาในนี้ก็ได้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้น้องบีนนะจ๊ะ หากผิดพลาดประการไหน น้องบีนขออภัยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องบีนขอตัวลาไปก่อนจ้า คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จริงเหรอไม่ครบดิ ไม่บื้อ ไม่บื้อ